โอ้ที่รัก
ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ ไอ้หน้า
คุณกลับมาแล้ว
ฉันกลับมาแล้ว
โอ้ที่รัก
วันนี้เจอที่รัก
ที่รัก เป็นชี้อะไร เธอก็เสียกับฉันเหรอ
เขาว่าไงนะเมื่อกี้
เปล่าเปล่าที่รักไม่ได้มีอะไร พ่อกูโดนแล้ว หุบปากวิลลี่
เธอด่าลูกเลย
จะเปล่านะที่รัก
จดดีเล่าให้ฟังหมดแล้วนะว่าตอนที่ฉันไม่อยู่เธอทำอะไรบ้าง
ทำอะไร เล่นเกม
วิลลี่ก็บอกคุณกับ william ว่าเธอทำแบบนั้นตลอด
ฉันก็สอนลูกอย่างนี้เลยนะ
สอนเลยด่าลูกแล้วไม่สนใจเลยแล้วดาบหายไปไหน
ก็มีโจรมาขโมยดาบไปอ่ะ
มึงคิดว่ามึงเข้ามาบ้านกูแล้วมึงเฟี้ยวมากเหรอ
ใช่ครับผม ผมคิดว่ามัน
หุบปาก
แล้วเธอจะให้สอนลูกยังไง
ลุงหนวดอ่ะมึงสอนแบบไหมหรือว่ามึงเป็นเด็ก
จ้าจ้าจะเข้าใจแล้ว
ฉันจะไปซักผ้า
แม่พ่อจะตีผม
ฉันบอกว่าไง
อะไรวะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
หุบปากฉันหนักเงินค่าข้าวหนึ่งร้อยบาท
What the fuck
อย่าไปตามที่ฉันสั่งถ้าอยากจะอยู่ในบ้านตามนั้น
วิลเล่เลิกแกล้งพ่อได้แล้ว เคพี่ william พ่อพี่จะรับช่วงต่อเอง What the fuck?